ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัด กับคู่หูมหัศจรรย์ WorldPlant และก็เวิลด์แพลนท์ Chitosan ของบริษัท World Class Innovation วันนี้อย่างที่เห็นครับ มาตะลุยทุ่งอะไรครับ สวนทุเรียน ซึ่งเป็นสวนทุเรียนอะไรนะครับ เกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์ยังไง เดี๋ยวเรามาถามกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงกันเลยนะครับ ครับ อยู่ตรงนี้แล้ว คุณพี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ คุณพี่ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่ชื่อ
ครับผมณัฐวัฒน์ ณ นคร
คุณพี่ณัฐวัฒน์ณนคร
ครับ ครับผม
ชื่อเล่นว่า
วัดครับ
พี่วัฒน์นะโอเค
วัด
พี่วัฒน์เป็นเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้
ใช่ครับ
มีประมาณสักกี่ต้น
ก็ประมาณพันกว่าต้นนะครับ
แปลงนี้ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่จังหวัดอะไรพื้นที่อำเภอจังหวัดตำบล
จังตำบลในวงใต้
ตำบลในวงใต้
จังหวัดระนอง
จังหวัดระนอง
ครับ
อำเภอ
อำเภอละอุ่นครับ
ละอุ่นจังหวัดระนองครับ
ครับ
สวนทุเรียนแห่งนี้ พี่ได้มารู้จักกับนี่ที่พี่ที่ถืออยู่ไอ้คู่หูมหัศจรรย์นี่อย่างไรเมื่อไหร่
โอ้ ก็มีมีเพื่อนก็มาแนะนำ
มีเพื่อนมาแนะนำพี่ให้รู้จักเมื่อไหร่ครับ
ให้รู้จักตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
ต้นปีที่แล้วหรือต้นปีนี้
อ่าประมาณเดือน กันยานี่ไม่แน่
กันยายนปีที่แล้วอ๋อแสดงไม่ใช่ต้นปี
ครับ ครับไม่ใช่ต้นปี
อ่า ก็ประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาโอเค
ครับ ครับหนึ่งปีที่ผ่านมา
มารู้จักคู่นี้ปุ๊บมาแนะนำพี่ยังไงบอกยังไง
ก็วิธีการใช้ก็ได้เขาบอกว่า ใช้แล้ว ยอดนี่จะเดินทั้งปีและไม่ต้องใช้ตัวอื่นใช้แต่
เขามาแนะนำพี่อย่างนี้
ใช่ใช้
บอกพี่อย่างนี้เลย
ใช่และปุ๋ยก็ใช้ปกติได้แต่สำหรับ
อ่า
ฉีดใบฉีดต้นฉีดดอกฉีด ลูกอะไรใช้ตัวนี้หมดเลย
อ่า ตัวนี้หมดเลยเอาแค่ตัวนี้เลยแล้วทีนี้แล้วพี่ทำไงเชื่อเลยไหมทำตามเขาบอกเลยไหมหรือยังไง
ครับ ตัวนี้นะ ก็ก็เคยเคยร่วมงานกันมา
อ๋อเคยร่วมงานกับพี่เขามาอ่า
ก็ ใช่แล้วก็ก็ถือว่าเชื่อเขาได้
อ๋อ
ก็ใช้เลยสั่ง
ก็ใช้เลยเชื่อเลยสั่งเลย
สั่งซื้อเลยครับสั่งเลย
อ๋อเพราะว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วรู้ว่าเขาไม่ไม่ได้มาหลอกแนะนำแบบผิดๆแน่ๆแล้วเห็นว่าส่วนตัวพี่เขาก็ใช้มาก่อนด้วยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ของพี่เขาเพื่อนพี่อ่ะได้ใช้ก่อนไหม
เขาใช้ก่อนผมหนึ่งปีอ่ะ
เขาใช้มาก่อนหนึ่งปี
ครับก่อนหนึ่งปี
อ๋อพอพี่เห็นบอกว่าอ่าเขาใช้มาแล้วหนึ่งปีเนี่ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปอะไรแล้วใช่ไหมใช้ตามได้เลย
อืมใช่ ครับครับ ใช้ตามได้เลย
อ๋อแล้วเอ่อพี่ได้ใช้แสดงว่าพี่ได้ใช้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้ว
อ่าประมาณกันยายนปีที่แล้ว
ครับครับ
แล้วพี่ใช้ หลังจากพี่ใช้ไปกี่ครั้งพี่ถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงไอ้ของไอ้ประสิทธิภาพของไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
อืม ก็ เจ็ดเจ็ดวันรอบตั้งแต่ใช้อยู่ประมาณสามเดือน สามเดือนนี่มีการเปลี่ยนแปลงหมดเลย
มีเป็นกันเห็นพี่บอกว่าแปลงนี้ของพี่แทบทั้งแปลงคืออะไร
ใช่ ก็
เป็นยังไง
เป็นทุเรียนที่ หลังจากเราทำนอกฤดู
ทำนอกฤดู
ก็ไปอ่ามันมันก็บอบช้ำ ใบไม่มีแล้ว
บอบช้ำ ใบไม่มีแล้ว
อ่าใช่
โทรม
ต้นต้นที่เราใช้ใช้ใช้สารอ่ะ
ครับ
มันโทรมหมดใบมันมันเล็กนิดเดียวแล้วก็ไม่ค่อยมี
โทรมหมด อ่าคือก่อนที่จะมาใช้คู่หูนี่นะ
ใช่ครับ
แล้ว โรคเป็นโรคเป็นอะไรกันอยู่ไหมต้น
ก็มีอ่ะมีโรคครับมีโรค
มี
มีโรคเอ่อโรคท็อปมันทั่วเลยอ่ะ
ทั่วเลยทั่วทั้งแปลงเลย
ครับ ใช่ไอ้เฉพาะต้นที่ต้นใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
อ่าตั้งแปลงเลย
ทั้งแปลงเลยต้นใหญ่ๆนี่แล้วต้นทั้งต้นต้นใหญ่ๆทั้งแปลงเยอะไหม
ครับ ก็ก็ประมาณเป็นเกือบร้อยต้นเลย
เกือบร้อยต้นเป็นท็อปหมดเลย
ครับ เป็นท็อปเกือบหมด
แล้วก็พวกนี้ใกล้ตายอีกไม่นับ
ก็ ไม่นับ
<laughs> พวกใกล้ตายเนี่ยแบบโทรมๆใกล้ตายแล้วใบแทบไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่นับ ใช่ใช่ใช่พอกันยังไม่นับ
แล้วพอพี่ใช้ไอ้คู่นี้ปุ๊บสามเดือนพี่เห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงที่มันเกิดขึ้น
มันก็มีการ อันดับแรกก็คือ แตกยอดเริ่มแตกยอด
เริ่มแตกยอด
เริ่มแตกยอดใหม่มา
อ่า
พอพอเริ่มแตกยอดใหม่มาชุดแรกใบเก่ายังไม่ร่วงเท่าไหร่
ใบเก่ายังไม่ร่วง
พอ พอเริ่มแตกยอดพอใบเริ่มจะเพตลาด
อ่า
ใบเก่าเริ่มร่วง
อ่า
แล้วก็พอใบใบใบ
ใบใหม่
ใบยอดยอดใหม่เริ่มเริ่มเป็นเพลาด
อ่า
ไม่ทันแก่จัด
เดี๋ยวเป็นอะไรนะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรนะเป็นเพลาด
มันก็มียอด เพเพสลัดเขาเรียกเพ
เป็นอ๋อใบฉลาดขึ้นเริ่มฉลาดขึ้นเอ
ก็ก็ ใช่ใช่ ใบ
อ
ใบมันใบมันจะเริ่มผึ่ง
อ่าอ่าคือใบเริ่มฉลาดขึ้นไอ้ของเก่าก็หลุดไป
ครับ แล้วก็ ใช่ของเขาก็เริ่มหลุดไปเรื่อยมันก็แตกออกมาเรื่อย
อ่า อ่าอ่า แตกออกมาเรื่อย
ครับ
แล้วสภาพต้นเป็นไงดีขึ้นกว่าเดิมแบบไหนยังไง
พอยอดยอดมาเดินดีก็มันสภาพต้นก็มัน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 เริ่มดีขึ้นนะ
มันเริ่มดีขึ้นเลยพอใบพอต้นไม้พอมีใบที่มันแบบเต็มที่สวยงามก็
ครับครับ ใช่ใช่ครับ
ต้นมันก็สภาพต้นคือต้นดีแล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ ต้นดีครับ
เออแล้วพี่ก็ใช้ต่อเนื่องมาเลย
ต่อเนื่องต่อเนื่องมาตลอดทุก
เรื่อยๆเออ
ไม่เคยไม่เคยหยุดเลยตั้งมีมาหยุดรอบเดียวก็คือรอบที่เราใช้
อ่า
รอบนั้นผมไม่ใช้
อ่า
แต่หลังจากนั้นก็ใช้มาตลอดจนปัจจุบันนี้
เออ จนปัจจุบันโอ้แสดงว่าเหมือนแล้วพี่บอกว่าพี่พ่นประมาณฉีดพ่นประมาณเจ็ดวันครั้ง
เจ็ดวันครั้งเจ็ดถึงสิบวันเจ็ด
นี่ตลอด อ่าเจ็ดถึงสิบวันครั้งตลอดหนึ่งปีเนี่ยกับทุเรียนพันกว่าต้น
ครับ
พี่ฉีดพ่นครั้งหนึ่งประมาณสักกี่กี่กี่ชุดกี่ถังยังไงประมาณ
ก็ ถังพันลิตรอยู่ที่ประมาณเก้าถังอ่ะ
ถังพันลิตรประมาณเก้าถัง
ครับ
แล้วอัตราส่วนในการผสมก็คือ
ก็
หนึ่งชุดเนี่ย
หนึ่งชุดหนึ่งต่อต่อหนึ่งพันลิตรครับ
ต่อหนึ่ง หนึ่งถังพันลิตรเออก็พี่จะใช้ประมาณเก้าชุดต่อครั้ง
เก้าชุดต่อครั้ง
เจ็ดวันครั้งเก้าเก้าชุดเจ็ดวันเก้าชุดเจ็ดวันสิบวันเก้าชุด เดี๋ยวผมถามตลอดหนึ่งปี แล้วพี่ใช้ไปพี่ไม่ เอ้ยทำไมไม่เห็นว่ามันใช้เยอะเกินไปเหรอมันมันเปลืองเปล่า มันแพงไหม
มันมันก็มามาคำนวณออกแล้วกับกับเราใช้ตัวอื่น
ยังไง
ตัวนี้ตัวนี้จะถูกกว่าเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
คือคือไอ้
แค่สองตัวเอง
แค่สองตัวเนี่ยพี่มาคำนวณคำนวณแล้วเป็นรายจ่ายหมดแล้ว
อ่าแค่สองตัว คำนวณหมดแล้ว ครับ
เรียบร้อยแล้วปุ๊บเมื่อเทียบกับของเก่าหรือใช้ไอ้สารพัดสารเพที่เคยใช้มาที่บอกคือเคยใช้มาสารพัดเลยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ตะ
คือยังไงก็ถูกกว่า
ถูกกว่าครับ
เจ็ดวันครั้งสิบวันครั้งเนี่ยแล้วใช้ครั้งหนึ่งเก้าชุดเนี่ย
ใช่ถูกกว่าถูกกว่าเพราะเพราะว่าเราใช้สองตัว
ครับ
ไม่ต้องซื้ออาหารตัวอื่นมา
ไม่ต้องอะไรตัวอะไร
มามามาเติม
อ่าคู่นี้คู่เดียวจบเลย
ใช่แต่ถ้าเหมือนของอื่นเราต้องใช้มาทุกตัว
อ่า
มีตัวแยกอาหารมา
ครับ
แล้วก็สาหร่ายบ้างอะไรบ้าง
อ่า
ตัวอาหารอาหารอาหารรองบ้างอะไรธาตุอาหารรองบ้าง
ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะ เออ เออ
แต่ตอนนี้เราไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วไม่เอาไอ้ไม่เอาไอ้พวกนั้นมาเพิ่มแล้ว
ครับไม่ต้อง ไม่เอา ครับไม่เพิ่ม
อ่าเราก็คู่เดียวจบเลย
คู่เดียวจบ
คู่เดียวจบมาตลอดเลย
ครับ
แล้วปุ๋ยทางดินพี่ใส่ปกติไหม
ก็ผมใส่ปกติเหมือนเพื่อน
ใส่ปกติมันเพื่อเลยเออเคยใส่ยังไงหรือเราแบบใส่ยังไงก็อย่างนั้นไป
ครับ อ่ะ ใช่ใช่ อย่างนั้นครับใส่เหมือนเพื่อน
เพียงแต่เอาไอ้คู่นี้เข้ามาใช้ทดแทนไอ้หลายๆตัวที่เคยเอามาใช้เห็นบอกว่าเห็นพี่วัดบอกว่าพี่วัดใช้มาแบบเยอะมากไม่รู้กี่ชนิดกี่ชนิดเลยเหรอ
อืม <laughs> บริษัททุกบริษัทแหละ
ทุกบริษัท
ผมย้ายมาแล้ว
อะไรก็ดีพี่วัดใช้หมดแล้ว
<laughs> แต่ที่แพงที่สุด
เออที่แพงที่สุดด้วย
ใช่ใช่จน
ใช้ก็ใช้มาแล้ว
จนถึงที่ถูกที่สุดมามีหมดทุกอย่าง
อ่าแต่ว่าพอมาเจอไอ้คู่นี้ปุ๊บ
ใช่ <laughs> ไม่ไม่
เป็นไงพี่
มันก็ได้ได้ผลเต็มที่เลยเรื่องการการแตกแตกใบแตกยอด
แตกใบแตกยอด
แตกยอดอ่อน
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็อ่าต้นเริ่มดีขึ้น
ต้นเริ่มดีขึ้น
เพราะผมบางทีผมฉีดตั้งต้นด้วย
อ่า
ฉีดฉีดใบฉีดต้น
ฉีดใบฉีดต้นอ่าฉีดต้น
ที่เป็นแผลที่อะไร
ครับผม
ฉีดใส่ไปเลย
ฉีดใส่ไปเลย
ครับ
อ่า
แล้วมันมันก็ออกอาการให้เห็นว่ามันจะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้โรคโรค
หมายหมายถึงอาการของโรคเหรอ
ครับโรค
อ๋อไอ้ต้นใหญ่ที่พี่ว่ามันเป็นท็อปนู่นนี่นั่นเยอะแยะ
นั่นนั่นนะครับ
ตอนนี้อาการหลังจากใช้ต่อเนื่องมาตลอดเนี่ยอาการพวกนั้นมันหายไปเรื่อยๆ
อืม หายไปเรื่อยๆ
ค่อยๆหายไปเลยเหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้ณเวลาเนี้ยมีโรคท็อปให้พี่เห็นคาตาอยู่อีกเยอะไหมหรือว่าไม่มีเลยหรือว่ายังไง
ก็ ก็มีมั่งไม่กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อมีบ้างยังเหลือบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อย ใช่ บางทีที่ต้นใหญ่ไม่เจอแหละมันบางทีเราอาจจะเจอต้นที่อยู่ต่ำๆอะไรเนี้ยมันมันขึ้นจากดินได้
อ่า ครับครับ อ่า
ตัวนั้นแหละแต่ที่ลำต้นอะไรมันเริ่มหายหายหมดแผลก็เริ่มเข้า
อ๋อ เออเห็นพี่วัดบอกว่ามีมีอยู่มีอยู่ต้นหนึ่งที่แบบคือตายแน่ๆใช่ไหม
เออ จะตายแล้ว
ตายแน่ๆ
ใบใบ
ใช่ไหม
ใบยังอยู่สองสามใบ <laughs> แต่ละแต่ละกิ่งก้านอ่ะ
เออเอออยู่ตรงนั้นไหม เออเออ
แต่ตอนนี้เขาเขาสร้างตัวเองได้เต็มที่แล้วไว้ลูกด้วย
ไว้ลูกด้วย
ไว้ลูกด้วย
กลับมาฟื้นแล้วก็ไว้ลูกด้วย
ฟื้นลูก
จากไอ้คู่หูที่
เรียบร้อย จากตัวนี้ครับ
คู่หูที่พี่ใช้มาตลอดนะ
ใช่ใช่
เอาณเวลานี้พี่วัดเห็นผลผลิตตอนนี้ก็ยัง ยังเก็บใกล้ใกล้จะเก็บยังครับพี่
ก็ประมาณสิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้เก็บ
สิ้นเดือน
อ่าสิ้นเดือนนี้เก็บ
สิ้นสิ้น
สิ้นเดือนนี้ป่ะ
สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนกันยานี้แล้วก็ไปถึงกลางเดือนตุลา
เออเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่โอ้โหแถบนี้
พายุ
เป็นลมกันหมดเลยพายุใช่ไหมพี่ว่าพายุอะไรนะ
<laughs> พายุพายุ สิ้นละกูอ่ะ
สิ้นละกูพี่พี่วัดตั้งชื่อให้พายุสิ้นละกูอ๋อช่วง
<laughs> ใช่ ชื่ออะไรไม่รู้อะแต่
ช่วงเดือนสิงหาอ๋อมันมีพายุเอ่อที่เข้าภาคใต้เออ
สิงหาสิงหาครับครับสอง
ซินลากู
สินละกู
อ๋อพี่วัดตั้งตั้งชื่อให้เขาซินละกูเป็นไงพี่วัด
ครับครับ
เจอ
เจอ
ฤทธิ์เดชเขาเป็นไง
ก็ ร่วง บางต้นนี่เหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ที่ ที่มันเหลือครับ
ที่เป็นลูกอยู่ลูกประมาณไหนลูกประมาณไหนช่วงนั้น
ลูกก็ตอนนั้นประมาณสองโล
ประมาณสองโลแล้วก็ไม่เล็กนะ
สองโล ครับครับ
สองโลก็คือร่วงก็ก็ร่วงแหละ
อืมร่วงร่วง
พี่พี่วัดดูแล้วร่วงไปประมาณสักกี่กี่เท่าไหร่ประมาณ
ก็ ประเมินออกมาก็อยู่ที่ถ้าถ้าเป็นราคา ตอนที่ว่าเราขายก็อยู่ไม่ต่ำจากสี่ตันสี่พันโลสี่พันกิโล
สี่พันโลเออไอ้ที่ร่วงจากพายุนี่นะ
สี่ตันนะ ใช่ใช่
แล้วไอ้ที่อยู่เยอะไหม
ที่อยู่ก็ก็ เจ้าที่เห็นนั่นเลยเยอะ
ทุกวันเนี้ยทุกวันเนี้ยใช่ไหม
ครับใช่ก็ ก็มันเพิ่มขึ้นปริมาณหน่อยหนึ่งว่าลูกน้อยพอลูกน้อยมันโตขึ้นมา
อ่า ลูก ลูกน้อยอ๋อก็โตแต่ลูกลูกก็โตลูกสมบูรณ์ขึ้นมา
อ่าโตขึ้นมาแต่ก็ก็เหลือเหลือเหลือเยอะ
ยังเหลืออยู่แต่ถือ
อย่าง
เห็นว่าของพี่สี่ตันเนี่ยแต่พี่วัดบอกว่าของชาวบ้านของคนอื่นเป็นไง
ของชาวบ้านเจ้า ใหญ่ๆนี่ก็ก็มีถึงสามสิบตันอ่ะ
สามสิบตัน
สามสิบตัน
โอ้โหก็แทบจะหมดสวนกันเลยว่างั้นเถอะ
ก็บางบางแถบหมดไปเลย
บางแถบหมดสวนเลย
หมดหมดไปเลย
อ้าวนี่ไม่ธรรมดาครับนี่ขนาดพายุเอาไปสี่ตันแล้วยังยังอยู่ให้เก็บอีกผมว่า
อืม
ได้ประมาณไหมพี่วัดได้ประมาณไหมที่ที่ยังเขาเหลือเหลือเนี่ย
ประมาณตอนนี้เหลืออยู่ประมาณหกพันลูก
ประมาณหกพันลูก
หกพันลูก
จากประมาณจาก
จากจากเป็น
จากทุเรียนที่ให้ลูกพี่ทั้งหมดทั้งสวนประมาณกี่ต้น
อ่า อ่าที่ให้สวนร้อยสามสิบต้น
ประมาณที่ให้ลูกอยู่ประมาณร้อยสามสิบต้น
ให้ลูกอยู่ตอนนี้ร้อยสามสิบต้น
เหลือประมาณหกพันลูกลูกละประมาณสักสี่โลได้ไหม
เอ่อตีสากลก็สามโลครึ่ง
เฉลี่ยเฉลี่ยสามเอาให้น้อยลงหน่อยสามโลพอเอาสามโลพอ
เฉลี่ยสามโลครึ่ง ให้น้อยลงหน่อย อ่าครับครับ
อ่ะเอาสามโลพอหกพันลูกปุ๊บสามหกสิบแปดสิบแปดหมื่น หมื่นหกพันกิโลเอ้ยหมื่นแปดพันกิโล
ครับหมื่น
หมื่นแปดพันกิโลก็ประมาณ
สิบ
สิบแปดตัน
สิบแปดตัน
โอ้โลได้ขายน่าจะโลประมาณเท่าไหร่ช่วงนั้น
น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบบาท
อือหือคูณเอาเองนะคูณเอาเองนะแล้วพี่ลงทุนไปประมาณสักเท่าไหร่ปีนี้จำได้ไหม
รุ่นนี้ ปีนี้ก็เฉพาะยาผมว่าก็
ได้บวกไว้ไหม
น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ไม่เกินสองแสน
ไม่เกินสองแสนไอ้คู่หูเนี่ย
ครับ
ใช้มาตลอดทั้งปี
ใช้มาตลอดทั้งปีทุก
อ่าปุ๋ยเนี่ยใส่
ทุกแปลงนะ
ทุกแปลงเลย
ทุกแปลง
อ๋อ
ไม่ใช่เฉพาะ
พี่ไม่ใช่เพราะแปลงนี้
ครับเออ
พี่วัดยังมีหลายแปลง <laughs> ยังมีอีกหลายโอ้โหคือรวมหลายแปลงอื่นๆด้วยไอ้คู่หูนี่น่าจะไม่เกินสองแสน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ไม่เกินตรงไหน
ใช้ตลอดใช้มาตลอดปี
ครับ
พี่วัดว่ามันเยอะไปไหมมันแพงไปไหมใช้
ก็มันไม่แพงหรอก
ไม่แพง
เพราะว่าเราไม่ต้องหาตัวอื่นผสมอ่ะ
เราไม่ต้องหาตัวอื่นผสมอ่า
ใช่ใช่ ใช้แต่ใช้มันคู่เดียวอ่ะ
ครับ
ไม่ไม่แพง
สภาพต้นก็ดีสภาพลูกก็เป็นไงพี่ลูกสวยกว่าเดิมไหมลูก
ใช่ สวยสวย
สวยกว่าเดิมน้ำสวยกว่าที่เราเห็นเนี่ยนะลูก
สวยครับ สวย สวยมาก
เห็นบอกว่าพี่วัดเนี่ยมีมีการทำต้นที่แบบพี่วัดต้องถือว่าเป็นเป็นแนวคิดที่ดีนะครับเป็นแนวคิดที่ดีพี่วัดต้นบางทีเห็นนะลำต้นใหญ่แต่ว่ายอดยอดเล็กใบ
อืม ครับ
พี่วัดทำยังไงกับต้นพวกนี้ยังไง
ใช้ใช้วิธีเขาเรียกเขาเรียกเหน็บ
เหน็บ
เหน็บเหน็บยอดเหน็บครับ
เหน็บยอด อ่า
เหน็บที่ต้น
เหน็บที่ต้น
ไม่ใช่เสียบนะเหน็บ
ไม่ได้เสียบเหน็บ
เอาเอายอดอ่อนมันเหน็บที่ลำต้น
ยอดอ่อนมันเหน็บที่ลำต้นพี่วัดทำเพื่ออะไรยังไง
ครับ ก็ปลูกต้นกล้าก่อนนะตอนแรกก็ปลูกทุเรียนบ้านที่ทุเรียนธรรมชาติ
ปลูกต้นกล้าก่อน อ่า
พอมันโตขึ้นมาเราก็ใช้ตัวนี้ไปใช้ทุเรียนพันธุ์ที่เราต้องการเดี๋ยวคือแบบหมอนทองแล้ว
อ่า
ไปไปเหน็บ
ไปเหน็บปุ๊บ
ครับ
ก็เท่ากับว่าโอ้โหต้นเดิมก็รากมันก็แผ่ขยายอยู่แล้ว
ใช่
ท่อน้ำท่ออาหารก็ใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหนี่เป็นแนวคิดที่ที่ถือว่าถือว่าสร้างสรรค์นะแล้วผมว่าถือว่าฉลาดมันทำให้เราลดระยะเวลาในการเจริญเติบโตของต้นที่เราจะเก็บเกี่ยวได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่เก็บเกี่ยวได้เร็วกว่า
เก็บเกี่ยวได้เร็วกว่า
แล้วทนทานต่อโรค
ทนทานต่อโรคด้วย
ครับ
อืม
การหาอาหารของลำต้นนี่มันจะชัวร์
ครับ
มันหาได้ไม่เยอะ
อืมพี่วัดท้ายท้ายนี้ผมอยากให้พี่วัดฝากหน่อยคือไอ้คู่หูตัวเนี้ยพี่วัดใช้แล้วเป็นยังไงแบบไหนอยากให้ฝาก
อืม อืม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 
อยากให้ฝากนิดนึงครับพี่
เอาคนที่ไม่เคยเจอหรือว่าไม่เคยใช้ขอฝากด้วยว่าขอให้ให้ทดลองใช้ก่อน
อ่า
ถ้าถ้าจะไม่เชื่อให้ทดลองใช้
อ่า
แต่แต่ถ้าใช้แล้วได้ผลก็เป็นเป็นการดี
เป็นงานดี
เป็นการดีแล้วแล้วต้องมาดูที่สวนผมได้
มาดูได้
เพราะผมผมใช้แค่ปีเดียว
อยู่ ใช้แค่ปีเดียว
ใช้แค่ปีเดียวสภาพทุเรียนอยู่อย่างนี้
อ่า
แต่ถ้าเราใช้ติดต่อไปอ่ะหลายปีผมว่าจะดีกว่านี้เยอะ
อ่า ลูกท็อปก็ไม่ค่อยมีแล้วหายไปแล้วสภาพต้นสภาพใบสมบูรณ์
ครับ ครับครับ ใช่ ไม่
ออกลูกใบอ่อนนี่ออกมาตลอดออกมากันเนี่ย
<laughs> ใช่ ใช่
เก็บเดี๋ยวก็โอ้โหทั้งไม่ไม่กลัวเหรอใบอ่อนออกมาไม่
เออ ใช่ ไม่ไม่ไม่ร่วงไม่ร่วง
ไม่ร่วงนะ
ครับไม่มีการร่วงเลยครับ
หลายคนกลัวว่าถ้าแตกใบอ่อนมาลูกจะร่วงอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่ร่วงของผมยิ่งใบอ่อนผมยิ่งใส่เข้าไปเลย
ยิ่งใส่เข้าไปอีก
<laughs> ใส่เข้าไปเติมเข้าไปอีก
เออออกมาเลยมีใบมีใบเยอะยิ่งดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จะได้สร้างอาหารให้พืชได้เยอะนะ
อาหารมันยิ่งยิ่งเต็มอ่ะ
อ่า
ดอกอะไรมันจะสมบูรณ์อ่ะมันไม่ร่วง
ครับ ครับ
ไม่จริงๆแล้วผมสอยดอกทิ้งตั้งสามรอบอ่ะนี่ยาที่ผมใช้เนี่ย
สอยดอกทิ้งสามรอบ
ทิ้งเลยสามรอบเลย
หมายถึงว่า
ผมไม่เอาตามฤดูกาลผมไม่เอาแต่ผมสอยออกสามรอบแล้วก็ไปเอาสุดท้ายเพื่อนตอนสงกรานต์เมษา
อ่า อ๋อ อืมอ๋อหมายถึงว่าในตั้งใช้มาตั้งแต่ปีตายไอ้กันยากันยาปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
ออกดอกมารุ่นแรกปุ๊บสอยดอกทิ้งเลยรุ่นแรก
ทิ้งเลย
ออกถอยทิ้งเพราะว่าถ้าออกมาแบบตามฤดูเดี๋ยวไม่ชนคนอื่น
ก็ทิ้งใช่ใช่ ใช่
อ๋อแน่เทคนิคอะ
ไม่ชนไม่ชนราคาเขาว่า
ไม่ไม่เลย
อยากรวยอยากรวย
เอออยากอยากได้ราคาดีๆเออพอรุ่นที่สองออกมาก็
ใช่
ถอยที่ถอยทิ้งอีก
สอยทิ้งอีก
รุ่นที่สามสอยทิ้งอีกเออจนกว่าเนี่ยจะมาออกให้ตามออกตอนนี้ราคามันดี
สอยทิ้งอีก เนี่ยจะจะไปไปไป ตอนนี้ครับครับ
อ๋อนี่เทคนิค
ได้
เอ้าโอ้โหทุกหลายบ้านเขาแบบโอ้โหออกดอกมานี่แทบจะประคบประหงมเลยกลัวไม่เป็น
ใช่ใช่
พี่วัดไม่สน
ไม่สน เพราะว่าเราดูจากสภาพต้นสสภาพยอด
ถอยทิ้ง อืม เมื่อเมื่อใช้คู่หูแล้วปุ๊บเห็นสภาพต้นสภาพยอดมันดีอย่างนี้
อ่าใช่ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ออกมาให้อีกอยู่แล้วเออ
อย่างไงมันก็ต้องออก เพราะเราเราให้ตัวนี้ไปปกติ
ครับ เออ
ก็ก็อย่างที่เห็นเนี่ย
ฉีดพ่นคู่หูไปตลอด
ครับ
เออเจ็ดวันบ้างสิบวันบ้างแล้วแต่สะดวก
เจ็ดวันสิบวันแล้วแต่แล้วแต่ผลธรรมชาติ
เอออ๋อถ้าฝนตกเราก็ไม่ฉีดใช่ไหมอ๋อใช่เพราะคู่นี้นะครับไม่ต้องไปฉีดตอนฝนตกคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับไม่ต้องฉีดตอนฝนตกไม่ต้องฉีดตอนแดดร้อนจัดๆอ่า
อ่าเราก็ฉีดได้ ใช่ ใช่ ได้ใช่ใช่
นะดังนั้นนี่นี่ก็ ย้ำอีกทีหนึ่งพี่พี่วัดไอ้คู่เนี้ย
ครับ
ใช้แล้วดีจริงไหม
ผมว่าดีจริง
ดีจริง
ผมผมไม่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 ช่วยโฆษณาหรอกแต่ผมใช้กับตัวเอง
พี่มองกล้องเลย อ่ะ อ่า
ผมไม่ไม่ไม่ได้โฆษณาให้แต่ว่าผมอยากแนะนำเพื่อน
อ่า
ว่าถ้าเราเราใช้ดีใช่ไหม
ครับ
อย่างน้อยเราเราก็บอกเพื่อนต่อไป
อ่า
คนที่เอาไปใช้ปั๊บเขาก็ได้โอเค ก็มีมีแทนที่ว่าจะไม่มีได้ได้แค่นี้จะได้ได้เสริมขึ้นอีก
อืม
มีอยู่หลายแปลง
เออ
ที่ที่เชื่อผม
อ๋อก็คือพี่พี่วัดก็ไม่หวงก็แนะนำเออเออเนี่ยแหละใช้เถอะเออเพราะพวกใช้เถอะว่าใช้แล้วดีจริง
ใช่ ไม่ไม่หวง <laughs> ไม่หวง ไม่หวง เออ ใช่ เพราะลูกบ้านผมก็อย่างนี้เราก็มีอะไรดีๆก็ต้องบอกกันเชื่อไม่เชื่อเรื่องหนึ่ง
ๆเออ อ่า
แต่คนที่เอาไปใช้ก็ได้ผลหมดทุกคน
พี่วัดทำทำทำทุเรียนมากี่ปีละ
ประมาณไม่ต่ำจากยี่สิบปีผมว่า
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบนะพี่วัดทำทำมา
ครับ ไม่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีแต่ต้นต้นเขานั้นเหลือน้อยแล้ว
เออ ต้นเก่าเหลือน้อยแล้ว
ใช่ เขาเป็นมันโดนโรคบ้างโดนอะไรบ้าง
อ่า
เราก็ไม่มีประสบการณ์มาก่อน
ครับ
พอมาช่วงหลังๆก็รู้จักใช้ยารู้จักใช้อะไร
ครับ
แต่มาสุดท้ายเนี่ย <laughs> ตัว
นี่แหละเจอไอ้คู่นี้แหละ
ตัวนี้เนี่ย ผมผมยังมั่นใจอยู่นะ
ยังมั่นใจอยู่
ผมยังมั่นใจอยู่
อ่าว่าไอ้คู่นี้เนี่ย
ถ้าถ้าถ้าทางบริษัทยังยังคงที่เสริมไว้ใช่ไหม
ครับครับ
พวกเรายังมั่นใจใช้อยู่
เออคือถ้าคุณภาพยังเหมือนเดิมเนี่ยโอเคใช้ยังคงใช้อยู่พี่วัดบอกเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออ่าบริษัทเนี่ยยืนยันแน่นอนครับทั้งเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ อืมครับ
เอ่อคุณภาพแล้วก็ราคานะมีแต่มีแต่จะบริษัทเรามีแต่จะจัดโปรให้เราแบบราคาถูกลงตลอดเลยไม่มีราคาขึ้นราคาแน่
อืม เออเออใช่ใช่ ใช่ เออ จัดให้บ่อยหน่อยก็ได้โปร <laughs> ไม่ไม่ต้องไม่ต้องลดราคาไม่ต้องลด
<laughs> นี่ เออเออไม่ต้องลดใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจัดโปร
จัดโปรบ่อยๆหน่อย
ให้บ่อยหน่อย ว่าว่าผมจะได้เออใบ
<laughs> เออพอพี่
เออลดต้นทุนอีกเยอะ
เออพอพี่วัดใช้แบบโอ้โหนะเจ็ดวันเจ็ดวันสิบขวดเจ็ดวันสิบขวดเนี่ย
อืม ใช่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 
ปีหนึ่งจะใช้กี่เป็นร้อยอ่ะแต่ก็ยังบอกว่าไม่ได้แพงนะ
นั่นเลย ไม่แพง
เพราะเมื่อเทียบกับการใช้ตัวอื่นหมดเยอะกว่านี้เยอะ
อืม เยอะกว่า
พี่วัดบอกพี่วัดบอกว่าเมื่อสักครู่คุยกันเล่นๆพี่วัดบอกว่าถ้าสมมุติว่าทั้งสวนขายได้ประมาณสามล้านน่ะ
อืม
ถ้าเป็นตัวอื่นๆใช้นู่นใช้นี่นั่นทุนน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
อืม ใช่ ใช่ อยู่ที่หนึ่งล้านแหละ
อยู่ที่หนึ่งล้านอ่ะเออแต่ว่าไอ้คู่เนี้ยพี่วัดบอกถึงบอกไงว่าตลอดใช้มาตลอดเนี่ยไม่เกินสองแสน
ถ้า หนึ่งล้านนี่คือเรารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ค่าใช้จ่าย
แต่ถ้าส่วนส่วนยานี่อยู่ที่ผมว่าถ้าตัวอื่นมันไม่ต่ำจาก สามล้านไม่ต่ำจากแปดแสนนะ
เฉพาะไอ้ยาพวกปุ๋ยพวกยาไอ้พวกอาหารทั้งหลายอะไม่ต่ำกว่าแปดแสนแน่
ใช่ใช่ ใช่ ไม่ต่ำกว่าแปด
พี่วัดก็ถึง
นั่นคิดต่ำๆนะผมคิดต่ำๆอืม
อืม เต็มตำเลยนี่แหละพี่วัดก็ถึงบอกว่าไอ้ใช้คู่นี้ไม่เกินสองแสนนี่ผมว่าถูกมาเยอะถูกเยอะนะนี่นี่คือเสียงจริงของเกษตรกรนะครับนั้นผู้ที่สัมผัสกับคู่หูมหัศจรรย์จริงๆใช้แล้วเห็นผลใช้แล้วว่าดีจริงพี่วัดยืนยันอีกเสียงหนึ่ง
อืม อืม ใช่ ครับ ครับ
ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วัดมากนะครับที่เอ่อเปิดสวนทุเรียนแห่งนี้ให้เราโอ้โหเอ่อนี่ติดภูเขาเลยนะแบบก็แบบโอ้โหถือว่าแต่ดินนี่ดีมากๆเลยแสดงว่าพี่วัดเนี่ยมีวางท่อ
ใช่ <laughs> อืม อืม
ดูแลพื้นที่อย่างดีนะต้องขอขอบคุณพี่วัดมากที่เปิดสวนให้บริษัท
อืม
World Class Innovation แล้วก็คู่หูมหัศจรรย์
ครับครับ ใช่
ของเรานะครับได้เข้ามาถ่ายทำได้เข้ามาเยี่ยมเยียนนะก็ ถ้ายังไงก็ก็ต้องฝากพี่วัดนะครับว่า
อืม
ขอให้ยังเป็นแฟนรักกันอยู่เพราะว่าคุณภาพเราดีเหมือนเดิมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
<chuckles> เออ ยัง ถ้าไม่หนีไปไหนหรอก
ไม่หนีไปไหน
ได้ถ้ายังโอเคอ่ะเออ
<laughs> ถ้ายังโอเคอยู่นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วัดมากนะครับสำหรับนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ
ยังไม่ต้องเชื่อผมครับยังไม่ต้องเชื่อลุงอัดครับยังไม่ต้องเชื่อพี่วัดครับ ต้องเอาไปให้ต้นไม้ท่านสัมผัส
อืม
และให้ต้นไม้ท่านเป็นคนบอกครับว่ามันจริงอย่างที่เราพูดคุยกันหรือเปล่านะว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่เนี้ยนะใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้จริงไหมสำหรับวันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับสวนหน้าครับวันนี้ลุงอัดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ